สวัสดีจ้ะพี่น้อง เราจะมาทำ มาเฮ็ดบ้านสวนเด้อค่ะ เฮ็ดพอหลบหนาวเด้อค่ะ สงสารอันนั้นต้นฟักแม้วค่ะ ก็สิพากันมาเฮ็ดอันนั้นโรงเก็บเด้อค่ะ คือจั่งเราก็เอาพลาสติกมาครอบเด้อค่ะ มาเฮ็ดหลังคามัน เอาเข้าของ เอาแบบอุปกรณ์ทุกอย่างในอันนั้น ที่เฮามีในบ้านล่ะค่ะ มาใส่ นี่ค่ะ แล้วก็พวกพริกจั่งซี้ เพราะว่าบุ๋มบ่ทันมีอันนั้น มีพริกกันกินแบบน้อยมากค่ะ ปีนี้ ก็สิได้เอาเข้าไว้นำนั่นคือกันเด้อค่ะ ก็อาจจะเพาะผักหรือเพาะอิหยัง อย่างเปปิโนจั่งซี้ บุ๋มก็สิเพาะ แล้วก็สิเอาเก็บไว้ในบ้านสวนเด้อค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่เบิ่งไกลๆเด้อค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี่บุ๋มเลิกงานมา บุ๋มก็เคลียร์ทำความสะอาด ก็คือขุดดินแล้วก็กลบพวกเศษผักเศษใบไม้ที่มีอยู่ในนี่เด้อค่ะ มันก็สิได้เป็นปุ๋ยต่อไป นี่ค่ะ อันนี้ลุงก็ทำ นี่ค่ะ สวัสดีจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ว่างจากการเฮ็ดอันอยู่ในบ้านแล้วเด้อค่ะ เฮาก็มาเฮ็ดในสวนต่อ นี่ค่ะ ก็ว่าสิเฮ็ดอัน อิหยังก็เฮ็ดอันนั้นโครง เฮ็ดโครง เฮ็ดอันนั้นบ้านให้ต้นผักเด้อค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่เด้อค่ะ ก็ได้เสามาแล้ว ก็สิมุงหลังคา แล้วก็สิแอ้มเด้อค่ะ บัดนี้ เราก็จะเอาต้นพวกต้นผัก ต้นพริกที่อยู่ในกระถาง ที่อยู่ในกระถางตรงนี้นะคะ จะลองเก็บเข้าไปในสวนดูนะคะ เก็บเข้าไว้ในบ้านสวนที่เราทำดู นี่ค่ะ พอจะเสียดายบักพริกค่ะ เพราะว่ามันกำลังใหญ่ เบิ่งเด้อค่ะ กำลังออกดอกกับปานนั้น นี่ค่ะ กำลังออกดอกและกำลังใหญ่เด้อค่ะ เบิ่งค่ะ เสียดายเด้อค่ะ ผัดดานตอนแรกว่าอากาศเริ่มหนาว มันก็เริ่มสลบ เริ่มสิไปแล้ว บัดพอมื้อสองมื้อมานี่มีแดดขึ้นมาใหม่ มันผัดอันนั้นมีดอกค่ะทุกคน เบิ่ง เสียดาย เกิดการเสียดาย ก็เลยอันนั้น ชวนแฟนเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดนี่ค่ะ เฮ็ดบ้าน เฮ็ดบ้านให้ผักเด้อค่ะ นี่ค่ะ ก็ตั้งเสาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สิมุงหลังคา แล้วก็สิแอ้มข้างๆ ก็สิเอาถุงพลาสติกอันนั้นคลุมเด้อค่ะ เอาพลาสติกคลุม ก็สิลองสั่งพลาสติกออนไลน์มาเบิ่งค่ะ ว่าเฮาสิได้มื้อใด แต่ว่าก็โครงสร้างมัน เอาโครงสร้างมันไว้ก่อนก็โอเคแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อยากไปเก็บเห็ดเด้เนาะค่ะเนาะ หรือไม่ก็นึ่งใส่ปลาเด้อค่ะ ผักอีตู่งามๆ นี่ค่ะ ถ้าหนาวมาแล้วมันก็สิสลบจั่งซี้เด้อค่ะพี่น้อง หนาวมาแล้วมันก็จะสลบอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ในกระถางแต่ละกระถางเนี่ยก็มีผัก ส่วนผสมโหระพาก็มีนะคะ อันนี้ก็เป็นบีทรูทนะคะ บีทรูทก็มีหัวแล้วค่ะทุกคน เบิ่ง มีหัวส่ำกำปั้นแล้ว ก็ปลูกทุกอย่างค่ะที่กิน นี่ค่ะ นี่นะคะ มาอัปเดตให้เบิ่งคร่าวๆ เด้อค่ะ มื้ออื่นนี่พวกบุ๋มก็สิพากันเอาโครงมาแอ้มก่อน นี่ค่ะ ส่วนพวกเศษผักเศษหญ้าจั่งซี้บุ๋มก็กลบลงในดินเนาะค่ะ เพราะว่าทางพุ้นก็กลบแล้วเรียบร้อย เพราะว่าอันนั้นมันสิได้เป็น จะได้เป็นปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งความคืบหน้าเรื่อยๆ เด้อค่ะทุกคนว่า การทำสวนของบุ๋มสิเป็นจั่งใดเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ บ่มีหยังให้ทุกคนเบิ่ง ให้ทุกคน ให้ผู้ติดตามเบิ่งหรอก มีแต่ในสวนนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ในแต่ละมื้อ ในแต่ละวันก็เอามาลงนะคะ นี่ล่ะค่ะ ก็เก็บบ้านเก็บซองเก็บสวน เราก็เอามาลงนะคะเด้อ สวัสดีเด้อค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนลองเบิ่งค่ะ สวัสดีนะคะ วันพุธนี้บุ๋มหยุดเด้อค่ะ ทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองเอาอันนั้นโครง มันเป็นอันนั้นฮั้วเด้อค่ะ ลองเอาขึ้นเทิงๆ เบิ่ง เพราะว่าที่บุ๋มเฮ็ดอันนั้นเสาไว้กับอันนั้นแฟน บุ๋มก็สิลองเอาขึ้นเทิงๆ เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ เราก็สิมัด เราก็สิอันนั้นข้างๆ มันบุ๋มก็สิงอ อันนี้ก็คือให้เบิ่งคร่าวๆ เด้อค่ะ บุ๋มสิเฮ็ดคลิปอันนั้น บุ๋มสิเฮ็ดคลิปอันติดต่อกัน ช่วงก่อนเฮ็ดกับอันนั้นเฮ็ดเด้อค่ะ เพราะว่าบุ๋มสิเอาอันนั้นต้นพริกเข้า บุ๋มสิเอาต้นพริกเข้าไว้ในหั้นนำ พอดีบุ๋มสั่งอันนั้น เสาร์อาทิตย์นี้บุ๋มสิไปซื้ออันนั้นพลาสติกเด้อค่ะ ตอนแรกว่าสิสั่งทางอินเทอร์เน็ตมา บัดทีนี้อันนั้นแฟนเลยว่ามาเบิ่งอยู่เนเธอร์แลนด์มันมีอันนั้นร้านค้าอยู่ เพิ่นว่า นี่ค่ะ มันมีร้านค้า เฮาก็สิไปเบิ่งในร้านค้า เฮาสิได้เห็นว่ามันอันนั้นหนาหรือมันดีขนาดไหนเด้อค่ะ นี่ค่ะ บุ๋มก็สิเอาอันนั้นต้นไม้ต้นผักเข้าไว้จั่งซี้เด้อค่ะ นี่ค่ะ เข้าไว้จั่งซี้เรียงกันไปก็สิพอไว้อยู่ตั๊ว พุ้นนะคะ หมากพริก หมากไหลบุ๋ม อัน นี่ค่ะ อันที่มันกำลังดอกก็หลายค่ะพี่น้อง แต่ว่าอากาศมัน อากาศคือว่า จั่งใดล่ะ ลมแล้วก็หนาวพร้อมค่ะ อากาศแค่ 15 16 องศา ช่วงยามมื้อเช้านี่ก็ประมาณ 7-8 องศา 10 องศาค่ะ นี่บุ๋มก็ได้ตัดอันนั้นทำความสะอาดกิ่งข้างล่าง กิ่งของอันนั้นบักเดื่อฝรั่งข้างล่างกับเมื่อวานนี่ค่ะ ก็นี่ค่ะ ส่วนที่เป็นพวกเป็นใบจั่งซี้บุ๋มก็สิฝังกลบไว้ในดินนะคะ ฝังไปแล้วส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็กองไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าสิเฮ็ดตรงนี้ก่อน นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะ นี่ค่ะทุกคน ฝนไล่แล้ว อันนี้ก็คือในอนาคตโรงเก็บผักนะคะ นี่ค่ะ ก็เก็บทุกอย่างเข้าไว้ในนี่แล้วค่ะ เหลือแต่แอ้มแล้วค่ะ บัดทีนี้ ฝนไล่แล้วจ้า ฝนไล่แล้วค่ะพี่น้อง ฝนไล่แล้ว เดี๋ยวสิไปปิดประตูก่อนเด้อค่ะ ไปปิดประตูก่อน ว่าสิเก็บกวาดให้มันแล้ว ว่าสิเก็บกวาดให้มันแล้ว บ่ทันซ้ำพี่น้อง ฝน พุ้นน่ะ เสื้อผ้าก็เปียกละ ต่อค่ะทุกคน บุ๋มก็ได้เก็บอันกระถางผักที่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ บัดทีนี้บุ๋มก็สิอันนั้น นู่นค่ะ สิเก็บกวาดทำความสะอาดตรงนี้จักหน่อยค่ะ เมื่อตะกี้นี่ฝนไล่ค่ะทุกคน ฝนไล่นะคะ นี่ค่ะหน้าตา อันข้างบนนี่ บุ๋มต้องรอช่างมาเฮ็ดอีหลีค่ะ ต้องรอแฟนมาขึงอันนั้นลวดให้มันตึงๆ เด้อค่ะ ก็สิขึงระหว่างกลางตรงอันนั้นเหล็กอันนี้นำค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแบบคร่าวๆ เด้อค่ะ แบบคร่าวๆ นะคะ สวนก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง บุ๋มก็ได้เก็บพริกเก็บอิหยัง กำลังดอกก็มีเด้อค่ะ ก็เลยเสียดาย ก็เลยสิลองเบิ่งว่าเพิ่นสิทนบ่ นี่ค่ะ เก็บทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็เอาคร่าวๆ ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ ค่อยๆ เก็บไปทุกมื้อแล้วค่ะเนาะ ก็ค่อยๆ เก็บไปทุกมื้อทุกเว็น นี่ค่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ สวนผัก สวนอนุบาลผัก นี่ค่ะ ส่วนลูกฟักแม้วก็กำลังใหญ่เด้อค่ะเด้อ กำลังใหญ่ กำลังออกหน่วยก็หลาย นี่จ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝากคลิปบุ๋มด้วยนะคะ สวนผักอันไทยปลอดสารพิษในเบลเยียมเด้อค่ะ สวนผักไทยในต่างแดน นี่แหละค่ะ ส่วนทางพุ้นกะ นี่ค่ะ ก็สิอัปเดตให้เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะ นี่ก็คือผักที่อยู่ในบ้านนะคะ ก็อุดมสมบูรณ์สวยงามเด้อค่ะ นี่ค่ะ ฟักแม้วที่บุ๋มได้ปลูกที่ได้เพาะไว้ก็กำลังเขียวขจีงามขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตัวต้นอันนั้นเม็ดอ่อนๆ ที่บุ๋มได้ทำคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะ นางก็กำลังขึ้นเด้อค่ะ เบิ่งเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ค่ะทุกคน บุ๋มก็ดูดน้ำฝนที่รองไปใส่เด้อค่ะ ที่รองน้ำฝนไว้ ไว้ถ้าใส่ อันนี้ก็ตัดอันกิ่งก้านสาขาต้นบักเดื่อฝรั่งออก อันนี้บุ๋มก็ได้รดแล้วนะคะ นี่ค่ะ กะสิมานั่นรดอันเปปิโนต่อเด้อค่ะทุกคน นี่ค่ะ รดหมากเปปิโนก่อน เพราะว่านั่นฝนบ่ค่อยตก รดหมากเปปิโน แล้วก็สิรดหมากถั่วเด้อค่ะ นี่ค่ะ อากาศแห้งคัก อันนี้ก็คืออันนั้นแม่โบนนั่นเด้อค่ะ หมากถั่วอันนี้ก็ปลูกกอเดียวก็ได้กินนั่น ได้กินคักอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือกอบักถั่วบุ๋มเด้อค่ะ ก็รดไปก่อน เปปิโน่ อันบุ๋มมีบักถั่วอยู่กอเดียวอีหลีค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็สิได้เก็บอีกแล้วเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ หน่วยเริ่มใหญ่ก็เก็บ เก็บแล้วก็แช่ตู้ไว้นะคะ นี่ค่ะ เก็บพอได้ตำ พอได้ตำกินก็บ่ได้ซื้อค่ะ ช่วงนี้ นี่ค่ะ เปปิโน่เราก็รด เฮาก็หดบักถั่ว หน่วยมันสิได้ตรงๆ เนาะค่ะ อากาศหนาวปกติก็บ่ได้หดหลายดอกค่ะ แต่ว่าพอดีอันนั้นฝนบ่ตกมาจะ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ มันก็เริ่มแห้ง ตกแหน่บ่ตกแหน่จั่งซั้น ห่าลางมื้อก็ตก แต่ว่ามันบ่หลายค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะได้ดูดน้ำ ส่วนกองอันนั้นเศษต้นไม้เศษผักตรงนี้บุ๋มก็จะเอาไว้รื้อตรงนี้นะคะ เพราะว่าปลายฤดูเก็บเกี่ยวเก็บของแล้วจั่งซี้ บุ๋มก็สิขุดกลบลงไปในดินเนาะค่ะ เราก็จะขุดแล้วก็จะกลบทุกอย่างลงไปในดินเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ น้ำก็หมดแล้ว ผมไปถอดปลั๊กก่อนเด้อค่ะ แค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีเด้อค่ะ